สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้อัดคลิปนานเลยนะ หวังว่าสบายดีทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะ วันนี้จะมาแกงหน่อไม้เด้อ แต่ว่ามันเป็นหน่อไม้กระป๋องเด้อ เราอยู่เมืองนอกไง เราก็จะ <laughs> หน่อไม้สดมันก็จะแพงนะคะ แล้วเราจะมาแกงหน่อไม้กันนะ เป็นหน่อไม้กระป๋องกับมีใบยะนางด้วยนะ น้ำใบยะนาง แต่ว่าเป็นน้ำใบยะนางกระป๋องเด้อ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ นี่อันนี้นะทุกคนใส่หมูด้วยนะ มีหมูสามชั้น นี่ข้าวเบือ แล้วก็ลูกโดดนะ ข้าวเบือกับตำกับแจ่วแล้วเด้อ ตำกับพริกแล้ว you know ข้าวเบือ if you know you know <laughs> น้ำใบยะนางกระป๋อง แล้วก็มีหน่อไม้กระป๋อง แล้วก็ผักเรามีผักชี มีโหระพา มีกระเจี๊ยบ แล้วก็มีต้นหอมนิดหน่อย กระเจี๊ยบนี่เห็นเขาทำใน TikTok อ่ะเขาใส่อ่ะ น่ากินดีก็เลยเอามาลองใส่ดู นี่นะเพื่อนๆ ปกติไม่เคยใส่กระเจี๊ยบนะ แต่ว่าพอดีไปซูเปอร์แล้วก็เห็นมีมันขายแบบเป็นแพ็คเป็นแบบสดก็เลยลองซื้อมาใส่ดูมันเป็นยางๆนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาหน่อไม้เรานะคะ เปิดกระป๋องแล้วก็เอาไปต้มก่อนนะหนึ่งน้ำนะเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆ เปิดมาแล้วก็ได้เยอะอยู่นะแล้วเปิดน้ำล้างสักหน่อย แต่กลิ่นเขาจะแรงนิดนึง ได้เยอะอยู่นะกระป๋องหนึ่งมันอัดกันมา ก็เดี๋ยวคิดว่าจะหั่นก่อนนะ <laughs> ต้มเสร็จเราจะได้แกงเลยนะคะ หั่นก่อนนะคะ ทำยังไงล่ะ บุบบุบบุบเนาะ กินแบบ อยากกินแบบบุบบุบบุบเนี่ยนะ เห็นไหม ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรประสันนะคะเพื่อนๆ ก็ช่วงนี้อากาศที่อังกฤษดีนะ เริ่มอุ่นแล้วนะคะ เริ่มมีกำลังใจ <laughs> เริ่มมีกำลังใจในการสู้ต่อนะเพื่อนๆ ก่อนก็โอ้ย หนาวก็หนาว อากาศก็ไม่ดี คิดถึงบ้านนะเพื่อนๆ โดยเฉพาะเวลาที่กลับมาจากเมืองไทยใหม่ๆนะ มันจะทรมานนะเพื่อนๆ คิดถึงบ้าน คิดถึงคนทางบ้าน คิดถึงอาหาร อากาศทุกอย่างเลย เหมือนที่อันพวกฝรั่งเขาไปโพสต์น่ะ ว่ากลับมาจากเมืองไทยแล้วทรมาน คือมันดีไง คนก็เป็นมิตรใช่ไหม อยู่นี่ก็ทำงานไปตามสภาพแหละเพื่อนๆ มันเหนื่อยนะเพื่อนๆนะ เหมือนกันละคนที่อยู่ทำงานกรุงเทพใช่ไหม สมัยก่อนก็ทำงานกรุงเทพก็เหนื่อย แต่ว่ามันก็กลับบ้านได้แบบ ตอนไหนก็ได้ใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องสู้ต่อใช่ไหม ก็เพื่อคนข้างหลัง เพื่อคนในครอบครัวใช่ไหม คนไทยเรา นะคะ ก็หวังว่าจะดีขึ้นแหละสักวันเนาะ <laughs> บ่นอะไรวะสัน ไม่ได้ทำคลิปนานเลย แต่ก็ขอบคุณ subscribe นะคะ ที่มาเพิ่มเรื่อยๆเลยนะเพื่อนๆนะ ก็ขอบคุณมากๆ อาจจะไม่ได้เพิ่มเยอะหรอกค่ะ ก็ <laughs> อาทิตย์หนึ่งก็ 4-5 คนก็ โอ้ย ดีใจหลาย ขอบคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวหั่นเสร็จแล้ว เร็วไหม <laughs> หั่นเสร็จแล้วนี่บุบๆด้วย แล้วก็จะเอาไปต้ม <laughs> นี่ น้ำเดือดแล้วก็เอาลงไปเลย โอ๊ย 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 ต้มสักแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆนะ แล้วก็เอาไปแกง มีข้าวเหนียวด้วยเด้อ นึ่งข้าวเหนียวนี่เห็นไหม <laughs> ยกครัวลาวมาไว้ที่อังกฤษนะคะ อ้าว หน่อไม้เราก็สุกแล้วนะ ไม่ใช่ต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคิดว่าจะคั่วหมูก่อนนะเพื่อนๆ เนี่ยหมูเนี่ยจะเอาไปรวนก่อน แล้วค่อยเติมน้ำยานางนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการ โอ้ย คั่วหมูก่อนนะ ให้มันเขาสุกสุกเลยก่อนนะเพื่อนๆ หมูเราก็สุกแล้วนะคะ อันนี้ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะ เดี๋ยวจะปิดไฟก่อน แล้วก็จะใส่เครื่องทุกอย่างนะคะ อันนี้น้ำยานางนะเพื่อนๆ มันก็ไม่ข้นเหมือนยีเองนะ <laughs> นี่ แค่นี้ตัวนี้ <laughs> Product of Thailand นะคะ มาจากสมุทรสาคร extract มันแค่กี่เปอร์เซ็นต์เองเนี่ย น้ำยานางมันไม่ 100% นะเพื่อนๆ 30% นะเพื่อนๆ ก็มีหน่อไม้ของเรา ใส่น้ำไป หน่อไม้ แล้วก็ผักที่มันแข็งๆใช่ไหม นี่ต้นหอม ก็ใส่กระเจี๊ยบ ก้านผักชีลงไปด้วย แบบนี้ แล้วก็ข้าวเบื่อ นี่ข้าวเบื่อกับลูกโดด โอเคเพื่อนๆ เปิดไฟ เปิดไฟ โคเล่โคเล่ เดี๋ยวลองให้เขาเดือดนะคะเพื่อนๆ มาดูกันค่ะ อ้าว ข้าวเหนียวสุกแล้วเพื่อนๆ เรามาสายข้าวกัน สายข้าวไหมทาง เขาวงทางกาฬสินธุ์เรียกสายข้าวนะ ไม่รู้ทางอื่นเรียกอะไรนะสลิดเหรอสลิดข้าว สายข้าวสายข้าว ข้าวเหนียวเพื่อนๆใส่ข้าวแล้วก็จะเอาใส่กระติบ จะไปกินกัน ถ้ากินไม่หมดนี่ใส่ถุงแล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้นะเพื่อนๆ ก็เอามาอุ่นไมโครเวฟ สะดวกรวดเร็วนะคะ เสร็จแล้วเรามีกระติบข้าวน้อย <laughs> ใส่ฟิล์มไว้นะเพื่อนๆ มันจะได้ไม่แห้งนะคะ มันไม่ติดกับกระติบข้าวเดี๋ยวนี้ห่อไว้อย่างนี้ แล้วแต่ <laughs> ก็แล้วแต่ใคร สูตรใครก็สูตรใครนะคะเสร็จแล้ว ตอนนี้แกงก็เริ่มเดือดแล้ว เราจะปรุงรสไปเลยนะคะเพื่อนๆ ปรุงรสด้วย การใส่ ผงชูรส <coughs> ชูรสไปเลย ใส่มากอร่อยมาก แล้วก็ผงรสดีนะคะ ใส่ไปเลยทุกคนอย่าไปกลัว นี่ <laughs> แล้วก็มีขาดไม่ได้เด้อ น้ำปลาร้า เจ้มจน อ้าว เราปรุงรสเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้รสที่เราต้องการ เราก็จะใส่ผักที่เหลือลงไปเพื่อนๆ โอ้ย <laughs> หก ผักที่เรามี ในตู้เย็นนะคะ นี่ไง สวนเกษตร โอ้ย หกเป็นทางเลยเพื่อนๆ ครับ อ๋อ มีคริสต์มาสด้วยเหรอ
100 is the Santa. Number 100 is Santa.
Yeah, well done. ดู <laughs> ลูกดูการ์ตูนนับเลข นี่เพื่อนๆ หอมโหระพามากเลยค่ะ เอาตรงก้านๆนี่ ลืมเอาก้านๆลงไปก่อนนะ ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดัดแปลงนะเพื่อนๆนะ adapt apply ดูนะเพื่อนๆ เพราะว่าอยู่เมืองนอกอะเนาะ ไม่ได้ว่า กลับบ้านแม่แกงให้กินหน่อยป่ะสัน โอเค เรียบร้อยเพื่อนๆ เดี๋ยวตักเสิร์ฟเลยค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชิมให้ดู <laughs> หน่อไม้ก็บุบๆนิดนึงแหละ เอาแกงแบบรีบๆนะเพื่อนๆนะ ยอดเลย หน่อไม้นี่ เห็นไหมคะ โอ้ ไม่เห็นหรอก <laughs> แซ่บอยู่ แกงใส่กระเจี๊ยบก็โอเคนะเพื่อนๆ ชิมหมูหน่อย หมูมันจะเหนียวเหนียวนิดนึง ข้าวเหนียว อร่อยเพื่อนๆหน่อไม้กระป๋องก็แซ่บอยู่นะ เดี๋ยว ขอตัวไปกินข้าวกับลูกก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาใหม่ คลิปหน้ามายาวๆ คลิปนี้มา เร็วๆแบบว่า โอ้ยอยากจะทำอยากจะทำแต่มันไม่มีเวลานะเพื่อนๆ บางทีก็ ป่วยบ้างอะไรบ้างไม่สบายบ้างเนาะเหนื่อยจากงานบ้างเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ งานหนักก็ต้องสู้เพื่อนๆ <laughs> เพื่อครอบครัวเหนื่อยก็ต้องสู้ไม่สบายก็ต้องสู้ทุกคน โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่กดเข้ามาดูแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่กดติดตามกด subscribe วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ